รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 นางนงคราน สิทธิยา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูสะคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคูสะคาม ตั้งอยู่เลขที่ 89 หมู่ 1 ตำบลคูสะคาม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 เปิดสอนการศึกษาระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 50 คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด 4 ห้อง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 7 คน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคูสะคาม ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในส่วนของกายภาพ ชีวภาพ และคุณภาพ ข้อสรุปในแต่ละด้านดังนี้
1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้บริหารงานวิชาการ และมีความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยมีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการวางแผนร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านคูสะคาม ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาความต้องการของผู้เรียน มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะของผู้เรียน มีการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ และมีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV โดยครูผู้สอนมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ จนทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านคูสะคามมีผลคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ ในการพัฒนาตนเองพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมให้บุคลากรใช้สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พร้อมทั้งจัดหาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน จัดทำแผนการใช้งบประมาณ มีการใช้เงินตามแผน มีการควบคุมกำกับติดตาม มีการรายงานต่อประเมินผล จัดทำบัญชีรายรับจ่ายเงิน และพัสดุให้เป็นปัจจุบัน โปร่งใสถูกต้องตามระเบียบ ทันตามกำหนดเวลาและสามารถตรวจสอบได้ ก่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล จัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียนเพื่อขอความช่วยเหลือและสนับสนุนทุนการศึกษาจากหน่วยงานต้นสังกัด อาทิ ทุนปัจจัยพื้นฐานยากจนพิเศษ ปัจจัยพื้นฐานยากจน เป็นต้น มีการปรับภูมิทัศน์อาคารสถานที่ห้องสุขา ตามนโยบายสุขาดี มีความสุข มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน มีการประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมวันแม่ และการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการติดตั้งวัสดุอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยเพียงพอ ในจุดเสี่ยงและประสานงานกับภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ชรบ บ้านคูสะคาม ในการรักษาความปลอดภัย มีการสรุปและรายงานผลการปฏิบัติงานตลอดทั้งรายงานผลให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ
ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนบ้านคูสะคาม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบในการบริหารจัดการภายใต้การพัฒนา การบริหารจัดการความรู้คู่เทคโนโลยี BANKRU โมเดล โรงเรียนสรรสร้าง ชุมชนเคียงข้าง ห่างไกลยาเสพติด พิชิตคนดี เป็นศรีแก่คูสะคาม ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้าน ครุชนคนคุณธรรม ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม 2. ได้เข้ากิจกรรมการประชุมทางวิชาการของคุรุสภา ปีการศึกษา 2567 EP 7 องค์ความรู้ด้านการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3. เป็นผู้ผ่านการพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด 4. เป็นกรรมการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ 5. เป็นคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอวานรนิวาส โครงการเด็กไทยสายตาดี 6. ได้เข้าร่วมประชุมและอบรมสัมมนาวิชาการเรื่อง ความรู้และทักษะการบริหารสถานศึกษา สมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย 7. ได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาความรู้และทักษะการคัดกรองโรคจิตเวชเด็ก 4 โรคหลัก สติปัญญาบกพร่อง ออทิสติก สมาธิสั้น และบกพร่องทางการเรียนรู้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร 8. ได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพทีมแกนนำ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการและทักษะสมอง EF เด็กปฐมวัย จังหวัดสกลนคร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ส่วนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการความรู้คู่เทคโนโลยี ในรูปแบบ BANKRU Model เพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 สกล 3 เรียนดีมีความสุข เนื่องจากสภาพปัญหาการบริหารจัดการและคุณภาพการศึกษาในบริบทของโรงเรียนบ้านคูสะคามพบว่า การบริหารจัดการของโรงเรียนยังต้องได้รับการพัฒนาเกี่ยวกับประสิทธิภาพการบริหารในเชิงระบบ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ส่งผลให้คุณภาพการศึกษา ทั้งในด้านคุณภาพของผู้เรียน ประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนของครู และประสิทธิภาพในด้านการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จึงได้ตระหนักและพร้อมที่จะริเริ่มพัฒนารูปแบบการบริหารงานในเชิงระบบ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ เป็นคนดีมีความสุข และเพื่อให้ผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่น มีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการสถานศึกษามากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ 1. นักเรียนร้อยละ 100 มีคุณธรรมและทักษะชีวิต ผ่านเกณฑ์เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด 2. ครูร้อยละ 100 ผ่านเกณฑ์การประเมินข้อตกลงงานในการพัฒนางาน 3. ผู้บริหารสถานศึกษา ผ่านเกณฑ์การประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน 4. โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารเชิงระบบ BANKRU Model เพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 3 สกล 3 เรียนดีมีความสุข 5. ครู ผู้บริหารสถานศึกษาร้อยละ 95 มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ 6. ภาคีเครือข่ายร้อยละ 95 ให้ความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของสถานศึกษา เชิงคุณภาพ 1. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญ ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน 2. ผู้บริหารสถานศึกษา ครู มีสมรรถนะในด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีจิตวิญญาณของความเป็นครู 3. ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ให้การยอมรับและเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน 4. สถานศึกษามีรูปแบบการบริหารงานเชิงระบบ สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 สกล 3 เรียนดี มีความสุข 5. โรงเรียนบ้านคูสะคาม ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนเป็นอย่างดีจากภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานต่างๆของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ประเด็นที่ 1 การดำเนินงานตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 การเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา 1. ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ ปรับปรุง ซ่อมแซม ทาสีอาคารเรียน ห้องน้ำนักเรียน อาคารอำนวยการ สนามเด็กเล่น 2. สร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา 3. สร้างภูมิคุ้มกันผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่ให้เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ปฏิบัติงานอย่างเป็นธรรม มีจิตอาสา และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม รวมถึงเคารพสิทธิของผู้อื่น ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และรักษาวินัยในตนเองอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้เพื่อให้การทำงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนและสังคม